เป็นนักขายมืออาชีพได้ง่ายๆทำแบบนี้ การที่จะเป็นนักขายมืออาชีพให้ได้นั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเลยนะคะ เพียงแค่คุณต้องทำแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือข้อแรกนะคะ นักขายมืออาชีพจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ในสินค้า ธุรกิจหรือบริการของคุณนะคะ ดีมากพอเลยล่ะค่ะ เพราะว่าคุณนะคะจะได้สามารถที่จะให้คำปรึกษากับเหล่าบรรดาลูกค้าของคุณในธุรกิจของคุณได้ค่ะ ข้อ 2 นะคะ นักขายมืออาชีพนั้นนะคะ จะต้องเป็นนักแก้ปัญหาที่ดีค่ะ แก้ปัญหาในธุรกิจสินค้าหรือบริการของคุณนั่นเองล่ะค่ะ สำหรับข้อที่ 3 นะคะ นั่นก็คือนักขายมืออาชีพต้องเข้าใจลูกค้าค่ะ แต่ละบุคคลได้เป็นอย่างดีนะคะ และสามารถที่จะแยกลูกค้า เพื่อที่คุณนั้นนะคะ สามารถที่จะได้รู้ถึงความต้องการจริงๆของลูกค้า ซึ่งจะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะนำไปสู่การจูงใจลูกค้าในแต่ละบุคคลได้ และนำไปสู่การปิดการขายได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ซึ่งสิ่งที่สามารถจูงใจให้ลูกค้าของคุณ ผู้มุ่งหวังของคุณนะคะ ได้ทำการตัดสินใจในการซื้อสินค้าหรือบริการของคุณได้นั้น นั่นก็คือคุณประโยชน์ คุณค่า คุณภาพของสินค้าของคุณนะคะ และที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อก็คือคุณธรรมของคนขายนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นนักขายมืออาชีพ แล้วก็ลองนำเทคนิคนะคะที่ซาร่าได้มาแนะนำในวันนี้ลองไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับ Sara Story ค่ะ